มีมีผ้ามีผ้าใส่
นั่งนั่งนั่งลงนั่งลงรูด
มีน้ำผึ้งเลยไหม
สาธุครับ แตงโกถวาย
เร็วผ้าไต
น้ำผึ้งกับผ้าไตรนะครับ
เอาเร็ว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 มาเลย
อย่างละชุดน้ำผึ้งสอง ผึ้งสอง
โอ้มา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  ถือแว่นแว่น
ถือไปทีละชุดทีละชุดนะ
แว่นครับ
ครับ แตงโกถวาย ครับ อนุโมทนาสาธุนำเนอครับอาจารย์ครับสาธุ พรรษาเดียว พามาเป็นอย่างนะ
มาไตหน่อยนะ
ไปโรงพยาบาลไปดูหลานโดนงูกัด
มาไต มามาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ขออีกชุดหนึ่ง โทษนะ จะเพิ่งมัด
หมดหมดพอดีหมดครับหมดหมดดีน้อยๆมาขวด มีไหมมีไหมน้ำผึ้งมีไหมหาให้เจอเจอหาให้เจอ อ่า
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับกินข้าวแล้วตอนนี้ ครับกินแล้วอันนี้กำลังไลฟ์สดอยู่ครับ <laughs> ครับ บอ พอดีชาร์จแบตเตอรี่ไว้ในรถ อ๋อ สาธุสาธุ เห็นมันจะยิง ครับผมครับ
วางไว้เลยครับเที่ยวมีลมที่สามตัว
ครับ ได้ครับ โอ้สี่สี่โมงคุณนะครับผมสามบ่าย ครับสามโมงสี่โมงประมาณนี้ครับครับ ครับสวัสดีครับ
นั่งตัวตรงๆเลยนะครับตั้งตัวตรง
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มนะ
น้ำใจ
สาธุ
เตียที่สอง
จับจับขนมกับเด็กด้วยครับจับขนมกับเด็กด้วยครับ
คนละ
คนท้องคนท้องคนท้อง
ได้แล้วค่ะไม่เป็นไรค่ะ มาอีกแล้วเมื่อกี้มาอีกแล้ว
สาธุครับ
มีเยอะ
ยกได้ยกนะแป๊บเดียวยกเลยครับน้ำแป๊บเดียวยกได้ยกเลยนะครับที่วางครับ
แต่ว่าเรามี
สาธุ
ผมเป็นห่วงท่านนายอำเภอชวลิตนะครับ
ถ่ายรูประวังนะครับระวังนะยกกล้องต่อหน้าระวังนะครับเนาะ
รู้จักว่าไม่มีใครสร้างใคร ทำลายเขาด้วยใครสร้างให้ทุกวัน พอผมมากับหลวงตาอีกวันหนึ่งต่ำกว่าสอง กิโล
วางโทรศัพท์ด้วยครับ
ให้ไม่พอ
ผมบอกเขาเขาแล้วแต่ แล้วแต่เขาจะให้เดือนเขาไม่เอาว่าทีนี้หมอสงเลย ผมบอกแล้วแต่น้อง หมอสงลงก็ลง ผมว่าเขตเราเรื่องหมอสงเนี่ยก็
เมื่อลาลมไม่อยู่เสิร์ฟน้ำ
เข้าพอตายเลย
เนี่ย
เข้าพอตายเลย
ย่างอยู่
ปล่อยน้อง หมอหมอสงเป็นสสที่แรกของผมนี่เป็นคนทำไอเอนะ ไอเอลูกหมอสงเป็นเพื่อนมนุษย์เลยหมอสงไม่แห้งเสียวไอ นาฬิกานาฬิกาโรเล็กรุ่นนั้นเรือนเท่าไหร่ไม่รู้ แต่แล้วแต่ แต่แล้วแต่เพราะว่าตอนนี้เจ๊แจนกัน เจ๊ แข็งเกิน เรา ในงานศพพ่อไม่ได้เป็นมาเลิก
ตอนนี้หลวงตาก็จะถึง อ่านี่ครับข้างหน้าเนาะ อะไรนะ บอกมาถวายเพิ่นก็ได้เพิ่นนั่งข้างๆเลยก็ได้ เหงื่อออกหลายแล้ว มาถวายเพิ่นก็ได้บอกให้มาถวาย ครับ
เรื่องนั้น
นี่ข้างหน้านี่จะถึง อะไรนะ
เรื่องนั้น
เห็นนะ วันนี้ไม่แน่นะครับอาจจะถึง อ่า บ่อน้ำร้อนนะครับ
เสริมเป็นน้อง เสริมแก้ว เวลายังไม่ถึงวันฟังพูดไม่ได้ ผมก็ยังเป็นเรื่องนะทำงานทุกวัน
ปักประดู่
สบาย
อีกไม่กี่
เดือน
ประมาณหนึ่งกิโลนะครับถึงปักประดู่นะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโลนะครับถึงแยกถึง ปักประดู่นะครับ อาจับน้ำนะครับจับน้ำประเคนถวายเลยจับน้ำเลยเอาวางก่อนครับวางก่อนนะครับ อาจับน้ำประเคนถวายนะครับสาธุ
พี่หมอเนี่ยของเขาอย่างนี้
ครับ
ไอ้สุรศรีเนี่ยมันต้องลดห้าเดือนนะ แต่ก็ไม่มีคติกับมนุษย์นะเพราะเขาเป็นรองนายกเดือน แต่ว่าเหมือนแกที่แรกไม่พูด แกก็ปวดครับ ก็ชิงกันไปแล้วครับจริงๆ เออโอ้ยจะมาพูด นายใหญ่ นายใหญ่ไม่เรื่องอะไรเลย นอกจากอะไรมา วิ่งเป็นชนศาลเลย ที่จะเลือกนายเสือก็เลือก นายเสือก็เลือกเกี่ยวกับแก
ข้างหน้านะครับก็จะถึงปักประดู่
กิโล
บ่มี
ดีแล้วเราเข้าดีแล้ว
เอาเลยนี่กลางทางเลยบ่ต้องหลวงตาเพิ่นมาเข้าดอกถวายเลย
ผม บอกไปนะครับ
มันบ่มีล้ม เพาะเพาะเพาะถวายเลยถวายเลย
ร้อยขาลุก
มันบ่มี
พักเลยครับ
อ่าครับ
ไม่พัก
อ่าอ่าเพิ่นเพิ่นบ่ทันรับกลับพุ่นละเลยพุ่นละ ทางน้อย อ่าเพิ่นบ่รับบ่เป็นหยัง เออพุ่นละเกือบมันฮอดพุ่นละ เกือบละ มันนี่หลวงตาวางแผนไว้พุ่นละพุน้ำร้อน สิบสิบกว่ากิโลแค่นี้ไปสิบสองกิโล
มันก็ ที่เศร้า
เออ
ยี่สิบสองนะ
เออพุ่นละ
เนี่ยยี่สิบสองยี่สิบสามเนี่ย
ประมาณเดี๋ยวเลยจะนี่ไปบ่มีนะ มีแต่ภู มีแต่ภูเข้าไปเช็คเลยเช็คเลยเนี่ย ครับ
ไปคุยกันดีกว่า
ครับ ไปเห็น สยาเลยไปพุ่นละไปหาแล้วพุ่นละ